เกือบ 20 ปี ที่อเมริกาช่วยพันธมิตรเวียดนามใต้ของตนทำสงครามต่อต้านรัฐบาลคอมมิวนิสต์ทางตอนเหนือที่ไม่ยอมจำนน
มีการสนับสนุนทางอาวุธอย่างมากจากอเมริกันและเพราะเหตุนี้ พวกเขาจึงดูยังไม่พ่ายแพ้ แต่พวกเขาก็พบว่ายากที่จะชนะและดูท่าว่าจะเป็นสงครามยืดเยื้อ ยังไม่มีวี่แววจะยุติในเร็ววัน
จากการลงนามในสนธิสัญญาปารีสในปี 1973 อเมริกันได้ตกลงจะถอนกำลังทหารของตน หนทางเปิดโล่งสำหรับเวียดนามเหนือแล้วในตอนนี้ ที่จะทำการรุกครั้งใหญ่ต่อเพื่อนบ้านทางตอนใต้ของตน พันเอกบุยวันทอง ผู้บังคับการกองพันรถถังเป็นกำลังส่วนหนึ่งที่เข้าไปในไส้งอนในเดือนเมษายนปี 1975
Khi tiến
ระหว่างทางไปไส้งอน เราได้ข่าวจากการล่มสลายของรัฐบาลฝ่ายใต้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ข่าวกรองทหารของอเมริกันในที่เวียดนาม เราได้เห็นเฮลิคอปเตอร์บินอยู่มากมายเราก็รู้ว่าเป็นการอพยพครั้งสุดท้ายของอเมริกันเรารู้ดีว่าชัยชนะใกล้เข้ามาแล้ว แต่เราก็ยังรู้ด้วยว่ายังคงมีการต่อสู้อย่างรุนแรงจากกองกำลังทางใต้เมื่อผมก็ไปถึงไส้งอนผมคิดได้ทันทีว่า เราจะต้องหาทางเข้าไปที่ทำเนียบประธานาธิบดีนั่นคือเป้าหมายที่เราได้รับมอบหมายเพราะว่ามันคือกองบัญชาการของรัฐบาลฝ่ายใต้ เราต้องจับกุมประธานาธิบดีดังนั้นทำเนียบจึงเป็นเป้าหมายสำคัญและก็หน่วยของผมจึงเป็นหน่วยแรกที่เข้าไปในเมือง ผมอยู่ในรถบัญชาการตามหลังรถคันแรกไป คันแรกที่เข้าไปในทำเนียบคือ รถถังหมายเลข843มันก็พยายามที่จะพังประตูทำเนียบ แต่ก็ทำไม่ได้จนกระทั่งรถคันที่สองมาถึง คนขับถามผู้บังคับการว่าจะทำยังไงผู้บังคับการก็ตอบว่าไปทางขวาให้เร่งเครื่องแล้วก็พังประตูใหญ่เข้าไปเลย
Là một xe
รถถังก็ทำตามคำสั่งแล้วก็คนขับเนี่ยเขาก็กระโดดออกมาเมื่อโดดออกมาแล้ว เขาก็รีบวิ่งถือธง วิ่งเข้าไปในทำเนียบทันที
Đi thứ hai cũng đã tiếp tục tới,
ผมสั่ง ให้ยานยนต์คันอื่น
thì chúng tôi ra lệnh
เข้าไปในทำเนียบแล้วก็อีกส่วนหนึ่งให้ราย
là một số tiếp tục vào dinh,
ล้อมเอาไว้
nhưng một số tiếp tục vây quanh
กองกำลังป้องกันทำเนียบเห็นว่า
đường phòng tập
มียานยนต์ติดอาวุธเป็นจำนวนมากพวกเขาก็ตกอกตกใจทิ้งอาวุธ
Nguyễn Dương và tâm lý nó thấy nó thấy xe tăng nhiều quá thì nó vứt súng và nó
ไม่มีใครจะคิดต่อต้านเราอีกต่อไป
cho nên
เมื่อเราได้พบประธานาธิบดีดองวันมินเขาก็บอ
thì
กว่า
ông ta nói rằng là
ผมจะรอมอบอำนาจให้คุณ
tôi trả lời
แต่ผมเองก็บอกว่าท่านไม่ต้องส่งมอบในตอนนี้ผมเป็นแค่ทหารธรรมดาธรรมดา
gì Tôi thì cũng không là lính bình thường,
เป็นทหารธรรมดา ที่รับมอบหมายมายึดทำเนียบ
cho nên cái việc
แค่ทำตามหน้าที่ของผมเท่านั้นเองและก็เมื่อ
thanh buộc nó đầu
ผมจับกุมประธานาธิบดีได้ผมก็คิดว่า
của một người lính mà được cấp trên giao nhiệm
มันก็เป็นวิธีที่จะช่วยชีวิตคนได้อย่างมากมายเลยทีเดียว
của chúng tôi,
ผมคิดว่า
vì
มันเป็นงานที่ สำคัญที่สุดของประเทศเรา
giành độc lập
ที่จะต่อสู้กับชาวอเมริกัน
và bản thân tôi
เพื่อให้ได้มาซึ่งเอกราช
thì mình
และเสรีภาพของเราในฐานะที่ผมเป็นทหาร
hoàn thành cái nhiệm vụ đó.
ผมต้องทำหน้าที่ ทุกอย่างเพื่อประเทศชาติของผม
Ý nghĩa của nó
การยึดทำเนียบประธานาธิบดีทำให้สงครามสิ้นสุดลง และผมคิดว่าคนทั้งประเทศ
không điều kiện
ดีใจ
thì là
ที่สงครามสิ้นสุดลง
cái niềm phấn khởi chung của toàn dân tộc. Và ông có hỏi về tôi ấy mà, thì tôi nghĩ rằng là vì chiến dịch
และความสุขของประชาชนที่สำคัญมากสำหรับผม ผมมีความภูมิใจเป็นการส่วนตัวมาก แล้วหน่วยของเรา
thì họ
ก็ได้ทำหน้าที่ และผมคิดว่า
chứ không
ไม่ว่าใครต้องทำหน้าที่เช่นเดียวกันกับผม